บ่มี
สบายดีเด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายด
บ่มีแล้วนะอยู่ในเฮือนแล้วบ่มี
ี ตอนนี้กำลังอัน สิไปยิบสินปะลุงเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องอีกรอบหนึ่ง
อย่าเหยียบสิแม่
ของขวัญวันวาเลนไทน์ได้นี่ปะลุงเอ้ยได้ผ้าถุง หนึ่งผืน มาเร็ว ออกเลยไหม นี่กำลังจะไปเย็บไปเย็บ
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงยาวแท้
ผ้าถุงงามบอปะลุง
อู้
นี่ใส่ ไปหันไปหนีเนาะปะลุงเนาะ
ยาวเนาะ
เบิ่งแม่แทกมึงดูลูก เดี๋ยวหน่อยก็สิเขาไปน้ำบ่นี่
ฮัลโหล
ไปสิเขาบ้านน้ำโมงปะลุงเอ้ย ไปหาสร้างตัด สร้างยิบสินเบิ่งแม่สิแทกเบิ่ง ยืนก่อนยืนก่อนบังคับยืนยืนก่อน งามบ่พี่น้องสีอัน
งาม
สี ปีกแมงทับเพิ่นว่า
ค่ะอ่ะเจ้ามาเลยใช่ไหม
อ้าว งามบ่
งาม
งามบ่จ้าพี่น้อง เป็นจังได
ก็งามอยู่ได้
อืมจะไปยิบไว้
แต่ว่าบ่ค่อยงามมันได้แต่มันติดเสทั้งนะ
ไปออก
แต่ว่าทั้งนี้งามงาม
ใส่ไปหันไปนี้ อยู่ล่าวเฮากับส่วนหลายนั่น เวลาออกงานเนาะปะลุงสิใส่เป็นผ้าถุงเส้นงานแต่งบ่ งานบุญบ่
อืมเลยอ่ะ
ใส่ผ้าถุง งามบ่ลูกงามบ่
น้ำเร็วน้ำน้ำมาดู
งามบ่ ไปไปดูน้ำพอเด้อแม่สิไปเย็บข้าวเดียวเด้อ
ไอ้กันนะยายยังกินหือ นี่
ก็สิไปซื้อผักเลยปะลุงเอ้ย
ที่ไปซื้อผักน้ำ
ผักไม่ไหวใส่แกงเขียด
ไอ้เขาขอทำว่า
มือแรงเลย ถูจ้าถูจ้าปะลุง นั่งเต็งไหวเลยเมื่อให้แม่ไปละ
คือเก่าเอาคือเก่า ชวนแล้วเป็นแล้ว
มาซื้อผักนำปะลุงเอ้ย ก่อนสิไปยิบสิน อืมบวบแล้ว
หน่อยบอกหนิแล้วฮะ บอกหนิลายปานพิสังนี่ โอ
ใช่
้ ลายตัวอยู่นะ ถ้าที่ยังไงหน่อยมันมาโดนแบบเสีย
ผักแงะไว้ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเขียด อ้ากระเทียมแล้วลกเบิดแล้วกระเทียมแล้ว
ผักละปลูกมันก็เป็นเนาะ
ผักบัวก็เอาไปแล้วผักบัวก็ เหลือแต่ผักแงะ
อะไรคะเนี่ย ผักถั่วแล้วก็ปลูกเป็นนั่นน่ะเนาะ
อืม ถั่วพุ่ม อ๋อบักหุ่งก็ยังหลายอยู่
อืม อาโหดไปกระเทียมเลย
ถ้าเรามาเก็บให้
ค่ะ
สะออนเครือบักกล้วยเรา ปลูกมีหลาย หลายเครือ
ของแต่ตู้เย็นน่ะก็ยังอยู่สองถุง
อืม
เก็บคำว่านี่เก็บให้เขาแล้วมันเหลือก็เก็บครึ่งคู่
เด้อเด้อ
เก็บให้เขาสามสิบสั้นแล้วก็มันหลายเลย
มา
มีให้มี โอ้ยน้ำเห่า
กระเทียมตัวน่ะรกเลยเนาะ
เอาพอลกบ่แล้วพวกบอกว่าเก็บผลกู้บ่แล้วได้
คนเอาเบิดแล้วกระเทียมน่ะ
ยังก็บ่หลายเอาน้ำแน่
ยังบ่หลายซ้ำแล้ว
ยังอยู่บ่หลายเท่าใด
อืม
ผู้นั้นก็เด้อผู้นี้ก็เด้อผู้นั้นก็ลังมาเอาผู้นั้นก็ญาติบ่ได้เออว่าได้
ผักอย่างไร
แม่น
ปันกันผู้เล็กผู้น้อยผู้ละสิบ อืมผู้ละ ร้อยบาทผู้ละห้าสิบบาท ผู้ละสามพันผู้ละสามสิบพันผู้นั้นก็อยากได้
โดย
เพิ่นเป็นดอกอะไรจะไว้เอาดอกเพิ่นบาดนี้แหนงเพิ่น
อืม ผักบัวนั่นพอได้กินอยู่ผักบัวน่ะ
เออ
แม่
ปลูกถั่วแล้ว
ป๊าดผักของอันไหนเล่าหั่นนะ
อืมอืม
ย่างไปเบิ่งบักถั่วก่อนเด้อ
เห่ายังไม่ได้
ดีเหยียบของเพิ่นนะลูก ซื้อไว้ใส่แกงหน่อไม้เออเผื่อได้แกงหน่อไม้
แล้วคือยังตื่นหน่อยอยู่
ป๊าดโถเนย
อ่า
งามเลย
ผักบัวแล้วงามมะลี
บัวเลย
บัวเลย
ปลูกผักสลัดเรา
ปลา เราหือแล้ว นี่คืออะไร นี่แหละเราหือ อืมผักอันนี้กี้จะกี้จะชื่อ
ถั่วบักถั่วแหละ ใส่อันนั้นดอก เมี่ยงข้าวปุ้นเนาะยังหมากน้อยอยู่ แต่กี้ของเราบ่ได้บ่ได้งามได้เรา พอมันเซาลมแล้วมันไคแน่งามขึ้นมาบัดนี้ สุดแถวบักถั่วก็ได้แถวยาวๆเลย
อืมมักถั่ว
ผักบางแงะคือกันอันนี้ก็ได้
นี่
แม่น โหเราสิปลูกใหม่นานผักเรา เราคูณขึ้น
อืม
คูณดิปลูกเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแล้ว
ใส่เลย
ก็งาม อืมตัวนี้ก็งาม
น้ำ น้ำเยอะ
กระเทียมนะเอาให้เฮาแหน่จักสิบพันพอได้มาปลูกนี่
เออ
เฮาอยากได้อันนั้นมาปลูกว่ะ ของเฮาน่ะมันน้อยเดียวหนึ่งมันมี พอปลูก
อืมมึงดูน่ะไก่น้อยตัวนั้นเขามาได้เลยนะ
อืม
ไก่
มันซะ
เออ
ทางพี่เนาะ เนี่ยกำลังสิเป็นดอกเด้
เออจะว่าลีอันนี้เพิ่นเอาไว้เอาดอกเพิ่น
หากถามทำไมแล้วนั่นยัง ถามน้อยแล้วเราขายไปแล้ว
เออเราขายวานนี่
รอบ อืม
ขายให้เจดอมวานนี่หน่อห้าวแขนนี่
แล้วเขาเห็นนะโอ้ยเบิดแล้วบ่เบิดแล้วเราอะ
สองโลปลาย
อยากได้อยู่
อืม
งามแต่แท้ฟังนี่ก็
อืม
นี่เอาในมันเนี่ยว่าอีกบ่ว่าอีก
เออจนสิ
เอาไปปลูกน่ะบ่ได้ติดได้
บ่ติดได้ปลูกผักขะแยะผักอันนี้หักหักบ่ได้หามตัวเองบ่หามพะยาได้ก็เอาไปหักเอาไปปลูกบ่ติดได้ผักอันนี้
เนาะ
ผักอันนี้บงบ่เป็น ผักอันนี้บงบ่เป็นได้
เออ เฮาลองแล้วอ่ะ
ลองบ่แล้วข่อยแห้งเข็ดก่อนไผบ่หา ท่านหมู่ขอไปบงผัดกันเฮาว่าโอ๊ยบ่ให้
เบิ่งลบๆแน่ลูกแต่เพิ่นได้ลูกถอยออกข้างหลัง
เฮาผัดยันหมู่ว่าขี้ถี่
อืม
เฮาก็เลยบ่เว้าหั่นนะข่อยนั่นทดลองแล้วอยู่เวียงจันทน์ข่อยปลูกแล้วผักอันนี้น่ะไปบงน่ะบ่เป็น
แม่น บ่เป็นเฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็น
บ่เฮ็ดอะไรก็บ่เป็น
ต้องหว่านในมันเท่านั้นเนาะ
ต้องหวานในมันเท่านั้นได้ข่อยได้
เอาออกแล้ว
เออก็จ้านะ นะคันหมู่เฮาสิว่าว่าบ่ให้เพิ่นยันหมู่ว่าขี้ถี่
แม่น
เออก็บ่หมู่ขอ
หัวแล้วนะ
บ่เป็นลูก
ไปบงให้เด้อเอาโลดแล้ว เออหากข่อยน่ะเฮ็ดแล้วสุดความสามารถแล้วข่อยน่ะ
นั่นแล้ว
บ่เป็น
เฮาก็ตัดออกแล้วเป็นกำพอได้เฮาไปปลูกนะบ่เป็นต้องซื้อในมันมาหว่านว่ะ
ดอกในอันนี้นะผักอันนี้นะบงบ่เป็น ทีเท่าไรก็
คันบักทั่วบักหยังเออเนาะ
เออได้
พักแล้วคือปูเงาแท้
ผักเทียมนั่นยังหลายคนเบิ่งซ่องซ่องจนบ่พอกันว่านี่
บ่พอกันแม่น
บ่บ่แต่คนละสองร้อยบาทสามร้อยบาทยังจองกันสนั่น
<laughs> ขายดีอยากได้กระเทียมน้อยว่ะ
เออกระเทียมน้อยแล้ว
บ่ได้นะออกมาลูกออกมา
มานำแม่บ่ทุกคน
อืมมานำเขาก็ได้
เออ
อยากมานำเฮ็ดได้บ่ให้มาก็ได้
บ่ได้ บ่ได้ไปนอนเจ้า
บ่ได้นอนนำพวกมันนี่ ตามมันน่ะเขา
ฮะ
ถือไว้นี่ บักหุ่งนำเด้อสิบพัน
หนูแล้วมันเยอะ
เอาไว้ตาม
มัน แล้ว เขาทั้งได้แบบนี้
เนยเฮ็ดแล้วบักกล้วยแล้วนะ
ค่ะ ห้า สอง ห้า
อืมพวกบักหุ่ง
ไปเสือ
ดกกันเลย
เสือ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  เสือดาว มานะ ตัวมันก็ลายปันปันเสือ อ้ากบบังหุงเล่าเลย
อืม
ปอ
ต้นนี้ก็มี เด้นะต่อย
กบบังหุงเล่า
มาห่มยาวนะแท้ได้ต้นนี้นะ
สูง
ตามแสบบ่ต้นนี้
เออ ไม่สักก็ไม่ต้นใหม่
คือสูงแท้
ต่อยก็ได้ใช่ไหม
ไปเลย ปิ้งก็เอาได้ด้วยนะ บบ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 
นี่บักม่วงเรากำลังจับ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นกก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 บ่หุงสูงสำนี้เลย
มะม่วงกำลังจับ
แต่ว่าเคยอยู่ด้วย เขาเคยมาขึ้นเอามาฟังมา
หมกเฟืองนี้
มามามาเฟืองได้นี่
มากับหมูนะ
ยามเหลืองคงเฮียนนะมาเอามากับบัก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 เมียน
น่ะมาสุมีพระยาสูบคอไปแหละ มักหุมักม่วงกำลังเป็น
อืม หมกม่วงยังก่อนนี่
โอ้ยมักม่วงเจ้าม่วงเนี่ยม่วงพันข่อยซื้อมา
ตกสีหัวจะเด้อ
ออกได้ได้ตกแค่หัวได้ได้
ออกเด้อ
ไม่ออก
มันสูงแล้วก็อยากเอายากได้
อืม
กุกสูงแท้
มันขึ้นสูงเลยเนาะ เอาเนี่ยแหละ
สูงปานกุก
อันช่วงนี้นะมันต่ำไม่หมากใหญ่ๆค่ะนี่
ข้างหลังแล้วก็จับแหละ
เอา
ตัวต่ำมันหน่วยใหญ่ค่ะ
ข้างหลังแล้ว มองไม่น่ะจับสามีแหละด้วยมาแน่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 
ได้บ่ได้กินอยู่ตอนมาหุงต้น
<laughs>
แน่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 
มันสูงโพดเนาะ ซุมนี้ทำมันสูงแล้วมันหมากบ่ใหญ่ปานใด
หมาพอดีตำ
อืม นี่ เห็นว่าสิบ่ได้ ตกปุ๊ลงมา เขือละ
ใส่จักหน่วยนะ สองหน่วย
มักม่วงกำลังจับ
สามหน่วย
ได้แล้วกระเทียมก็ได้โอ้ยใครแน่ได้มาปลูกพี่หนา
เตรียมกระจับพัน
ใครแน่ได้กระเทียมเลย
ปาโต
ที่ซ้ำที่เห็นแล้วหกสิบสอง
ที่ เออ ใจ หกสิบสองขอท่านเจ้า เท่าไหร่
เศร้าหาเนาะ
เอ้ยแม่นเลยเนาะแม่นตัว ทอนเศร้าหาพัน
มาซื้อยานาง
ท่านจีบก็ได้ไปหนึ่ง
โอ้ยต้นมะฮุงเจ้านี่กระดกแท้ๆเนาะ
อืม
อืม
ดกนั่นแหละยังว่า มันบ่หักบ่ได้กินมัน มันละดก
อืม บ่ค่อยได้ตำบ่
บ่
กุกน้ำพริกเรา น้ำพริกยังไงนะ
ใจ
เดือนหนึ่งก็บ่ได้ตำเทื่อหนึ่งหุงนะ
โอ้ยเฮานั่นสองสามมื้อตำสองสามมื้อตำแล้วแต่บ่มีแต่บักหุ่งปลูกกันแต่มันบ่ทันได้เป็น
เอานะแม่เมื่อตำขนาดนั้นอันนั้นข่อยอันนั้น
บ่
ไปอันนั้น
นี่แต่ทานแล้วมันกินชุกมัน
เอ้ยอีหนุกบอกบ่แม่น
หุงกัน
อืม
บ่แม่น
มะไข่
พี่ด้วย อืมเดี๋ยวมาขายเรา
อืม
นี่จะมาง่ายๆอยู่
แล้วว่ามันบ่สุกโอ้ได้มันสุกแล้วมันตกลงมาแล้วนี่นะ
อืม
อืม
มันชุกแล้วมันตกลงมา
บ่หมดกินบ่แล้ว ถามเราว่าบ่ขายบ่
เฮ้ยมันจากชุกนี่ก็ตกลงมาดิไปหลังตัวนี้
ใช่มันเละเบิดแล้วหมดกินเบิดแล้ว
เออ เขาจะคอลำลามอ่ะหนึ่งให้มันมาลี
อืมดกก็ได้โอ้
คอลำ มันคอลำลามอ่ะนี่เขาจะเอาใส่ว่าเอาไป
เออนี่น่ะอยากสุกก็ได้นี่
เฮ้ยไปเบิ่งในเห็น ที่ไปคอลำลาม
มันอันนั้นแหละ
ของก่อยเห็นของข่อย ตัวนี้เห็นกะเรื่องตัวนี้นะ อันนี้ได้จ้ะ
ใช่นะใช่จับเบิ่งดูค่ะ
อุ้ย
บ่ไปยิกของเราได้ลูกจับเบิ่งซื่อๆมันสิเสียหมากไข่
ถ้าบีบึงนั่น แล้วมาสิว่าคอจะได้มาไข่เขาจะเอาตัวนี้นี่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 ปวดใหญ่ เขาจะเอาตัวนี้ดิ
โอ้
มันนี่เหลี่ยมนี่เขาจะเอาตัวนี้ ที่เขาเหลี่ยมเขาช่วย
ห้ามขอน้องเนยเขาไว้ขาย เราเอาไว้ขาย
มันมันมันสุกแล้วมันหล่นเขาจะคอลำลำอ่ะเดียวพอ
ขอบ่ได้ อืม บ่บ่ขอ อันนี้ของเราไว้ขายลูก แล้วแม่นำถามซื้อเบิ่งก่อน จั่งเอา ทุกอย่างเนาะมันก็ ดกแท้เด้อ
พอดมเบิ่ง
ยานางเราก็เป็นพุ่มอยู่ ยานางเรา
มันโคตรง่าย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม ถามเบิ่งว่าเราสิขายให้บ่
ดึงเอาของมาไงเลย
หมอปลาค่ะ เป็นหยัง โอ้
นี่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 มาไงเนี่ย
แน่มาแต่ไกลนะแฮะเห็นคัก.